ครับสวัสดีครับผมชายพลครับจาก Ford New Era สมุทรปราการครับวันนี้เป็นช่วงเช้าอากาศดีๆครับวันนี้มาเรามีรถส่งมอบมาโชว์มาให้ลูกค้าดูนะครับแล้วก็เป็นชุดตกแต่งเพื่อมาดูเป็นแบบต้นแบบหรือตัวอย่างที่ลูกค้าดูและกำลังตัดสินใจอยู่นะครับนี่คือตัว Ford Next Gen Ranger Wildtrak สี่ประตูสีเทาดำครับราคาของเขาอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับตัวนี้จะเป็นเกียร์ออโต้หก สปีดนะครับแรงม้าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแรงม้าแล้วก็แรงบิดสี่ร้อยห้านะครับวันนี้เอาชุดแต่งมาให้ชมแล้วครับก็คือนี่เลยครับ ตัวนี้คือชุด Wide Body นะครับที่เพิ่งทำออกมานะครับแล้วก็รถเดี๋ยวจะรอส่งมอบละช่วงเก้าโมงนะครับตัวนี้จะเป็นชุดแต่ง Wide Body ครับสังเกตว่าชุด Wide Body ครับเขาจะมีเรื่องของตัวซุ้มล้อที่ขยายออกนะครับทำให้ตัวรถออก ขยายกว้างขึ้นดูบึกบืนขึ้นนะครับดูแบบโหแข็งแกร่งแล้วก็มีกล้ามมีมัดมากขึ้นนะครับด้านหน้าก็จะเป็นเรื่องของกระจังหน้าที่เป็นตัว ฟ อ ร์ ด เป็นฟอนต์หรืออักษรขนาดใหญ่เป็นลายสามมิตินะครับดูชัดเจนขึ้นนะครับมีมิติมากขึ้นนะครับแล้วก็ด้านล่างของชุด Wide Body นะครับก็จะมีเรื่องของกันชน กันชนตัวนี้นะครับแล้วก็สลับสีเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับหรือลูกค้าต้องการจะปรับเปลี่ยนเป็นสีดำก็ก็ทำได้ครับสั่งได้นะครับ อ่าก็ไฟหน้าเขาจะเป็นไฟหน้านะครับที่เป็นรูปตัว C นะครับแล้วก็ทำการครอบนะครับครอบอ่า ครอบไฟหน้านะครับตัวนี้เพิ่มความเป็นมิติให้นะครับแล้วก็ทำให้เวลาเรามองไกลๆเนี่ยมันดูเป็นสัดส่วนขึ้นนะครับดูคมขึ้นนะครับไฟหน้าก็เป็น reflector projector นะครับให้ความส่องสว่างที่ชัดเจนขึ้น